สวัสดีครับผู้ชมพวกผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับอ่า เห็นอยู่นะครับที่เขียนว่าจุลินทรีย์นะครับก็ถ้าใครที่ติดตามวงมาตลอดน่าจะทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วว่าไอ้จุลินทรีย์เนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับก็ แน่นอนครับไม่เป็นอะไรไม่ได้เลยแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดีๆมากๆด้วยของน้องเจ้าของเสื้อวันเกิดตัวนี้นะครับก็คือวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ ยี่สิบ ปีของ น้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวง ม่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ฤกษ์งามยามดีแบบนี้ ตามที่ทุกคนทราบกันดีผมก็จะมาสรุปเรื่องราวผลงานต่างๆของน้องโยเกิร์ตทั้งหมดมา ให้รับชมรับฟังกันตามประเพณีปฏิบัติที่ทำมาเสมอมาในทุกวันเกิดนะครับ อ่ะ น้องโยเกิร์ตเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตอนจุดเริ่มต้นของน้องเลยเนี่ยก็คือน้องอยากเป็นไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group นะครับก็คือน้องก็ตาม โฟร์ตี้เอท Group อยู่บ้างแหละนะครับแล้วก็พอมีประกาศรับสมัคร ออดิชั่น นะครับ ของรุ่นที่สามเนี่ยน้องก็มาสมัครด้วยนะครับแล้วก็ ไม่รู้ล่ะว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อ่ะรูปร่างหน้าตาที่น่ารักหรือว่า ตอนที่น้องมาออดิชั่นน้องก็แบกกีตาร์มาเล่นด้วยนะครับผมจำได้เลยแล้วก็รอยยิ้มหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับสุดท้ายเนี่ย น้องก็ได้รับเลือกเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ในที่สุดนะครับก็ ต้องบอกว่าว้าว เป็นเรื่องที่ว้าวเลยนะคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่า <laughs> ตอนน้องรับคัดเลือกเราก็เราก็ไม่รู้ว่าน้องได้รับคัดเลือกหรือไม่รับคัดเลือกอะไรนะครับต้องรอน้องเปิดตัวมาเนี่ยแหละนะครับซึ่งน้องเปิดตัวในฐานะสมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สมาชิกรุ่นที่สามครั้งแรกเนี่ย ก็ใน theater นะครับตอนที่มีเปิดตัว stage ใหม่ของ theater ฝั่ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ทีม บี ทรี แล้วก็ เอ็น ไฟว์ นะครับหลังจากแสดงจบเนี่ยก็มีเปิดตัว น้องๆรุ่นที่สามของวงออกมานะครับซึ่ง อ่ะตอนนั้น ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งตัวสูงๆยิ้มสวยๆนะครับแล้วก็ ออกมาแนะนำตัวเองแล้วก็พูดประโยค catchphrase ว่า ใครไม่เกิดแต่โยเกิร์ตผมนี่แบบ <laughs> ตกใจเลยนะครับกับประโยค catchphrase อันนี้นะครับเพราะรู้สึกว่าโอ๊ยโดนใจมากๆจริงนะครับใครไม่เกิดแต่โยเกิร์ตแล้วก็โอ้พอเห็นเออรูปร่างหน้าตารอยยิ้มอะไรแล้วก็ น่ารักน่ารักมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องช่วงเวลาการทำงาน และการทำหน้าที่ของไอดอล แล้วนะครับซึ่ง น้องโยเกิร์ตก็ ก็ต้องสู้ชีวิตเหมือนกันนะเหมือนเหมือนตอนน้องเข้ามาใหม่ๆเนี่ย อ่ะน้องอยากเป็นมากๆถึงขั้นที่แบบ ตอนที่เซ็นสัญญาน้องบอกเลยว่าพ่อไม่ต้องอ่านสัญญาหรอกเซ็นเลยเซ็นเลยหนูอยากเป็นนะครับแต่ก็ พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเรื่อง ความกดดันอะไรก็แล้วแต่อย่างที่คนทราบมาดีเห็นในเซ็นไปก็คือในคลาสการเรียนการสอนครั้งแรกเนี่ย อ่ะน้องก็โดน เอ่อ คนพูดไม่ดีใส่ในช่วงที่เขา แรกๆนะเหมือนกับว่าโยเกิร์ตเข้ามาได้ไงไม่เห็นจะน่ารักเลยซึ่งผมก็มองว่า ไอ้คนพูดมันไม่บ้าก็เมาอะนะครับแล้วก็ น้องก็กดดันนะครับแล้วก็ผลสอบคลาสร้องเรียนร้องเพลงครั้งแรกเนี่ยน้องได้อันดับสุดท้ายของ ของรุ่นด้วยนะครับมันก็ยิ่งสองแรงแข่งขันเลยนะครับ แต่ว่าเด็กคนนี้ไม่ท้อนะครับ ถ้าใครดูเซนไปก็จะเห็นว่าพอออกจากห้องมาเนี่ย น้องก็บอกว่าสัญญาให้สัญญาทุกคนว่าจะเป็นนิวโยเกิร์ตให้ได้นะครับแล้วก็คำนั้นมันก็อยู่ในหัวของน้องมาตลอด นะครับ อ่ะ ในเซนไปตอนนั้นก็เราจะเห็นอะไรในตัวของโยเกิร์ตเองอีกนะ น้องชอบเล่นสเก็ตน้ำแข็งคือโอ้สเก็ตเล่นสเก็ตน้ำแข็งมันไม่ได้ง่ายเนาะแค่ยืนบนใบมีดได้มันมันก็ต้องพยายามพอสมควรก็จะเห็นเลยว่า เด็กคนนี้มันต้องมีความพยายามสูงแน่ๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าใครได้ดูไลฟ์น้องอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าอุปสรรคอีกหนึ่งสิ่งของน้องเลยคือน้องเป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังอักเสบนะครับทำให้ช่วงแรกเนี่ยเต้นหนักๆไม่ได้แต่น้องก็ไม่ปล่อยให้ตรงนี้มันเป็นปัญหาในชีวิตของน้องนะครับ ก็ไปทำการแบบไป พยายามหาวิธีรักษาหาหมออะไรกันไปนะครับจนตอนนี้ก็ดีขึ้นขึ้นเยอะแล้ว นะครับแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยรุ่นสามจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นครับรุ่นอื่น เปิดตัว เสร็จเด เดบิวต์แล้วก็เดบิวต์กับเปิดตัวนี่แทบจะพร้อมเปิดตัวไม่นานก็เดบิวต์ใช่ไหมครับพอเดบิวต์เสร็จก็ทำงานเลย นะครับแต่ว่ารุ่นสามเนี่ย จะเปิดตัวเสร็จเนี่ยก็จะมีกฎว่าต้องอยู่ใน theater ก่อนหนึ่งปี แล้วถึงค่อยมีเดบิวต์ค่อยไปออกงานต่างๆได้ นะครับแต่ว่า มันก็มีปัญหาทับซ้อนมาก็คือช่วงนั้นเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดหนักมากๆนะครับทำให้ stage รุ่นสามที่อยู่ใน theater ที่มี stage กันบัมเดคินคิวซีให้แสดงอย่างเดียวเหมือนแสดงไปแค่ แปดรอบเท่านั้นเองมั้งก็ต้องหยุดพักยาวๆว่างๆไม่มีอะไรทำยาวๆซ้อมอยู่ที่บ้านเต้นอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยนะครับจนกระทั่ง โควิดมันซาเนี่ยก็เริ่มกลับมาทำงาน ตามปกติได้นะครับก็ รุ่นสามเนี่ย เริ่มทำงานจริงๆแรกจังๆครั้งแรกเลยก็คือในช่วงของซิงเกิล ไซโยนาระครอนะครับซิงเกิลที่ สิบเอ็ด ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับซึ่งเพลงหลักไซโยนาระคลอเนี่ยน้องโยเกิร์ตไม่มีรายชื่อติดแต่อย่างใด นะครับแต่ว่าเพลงรองเนี่ย ติดจุกๆสองเพลงเลยนะครับเพลงแรกก็คือทุ่งแสงดาวนะครับที่ มี member ตัวแทนจากแต่ละรุ่นเนี่ยมา รุ่นละสองคนรุ่นหนึ่งสองคนรุ่นสองสองคนรุ่นสามสองคนน้องโยเกิร์ตก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ใน เพลงนี้ด้วยนะครับแล้วตอนนี้มันเหมือนเป็นเพลง อีกเพลงหนึ่งเป็น signature ประจำตัวของน้องแล้วนะครับไปที่ไหนคนก็จะหวังว่าเอ้ยถ้ามีโยเกิร์ตก็ต้องมีทุ่งแสงดาวนะครับและก็อีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงสำคัญเลยก็คือเพลง First Rabbit นะครับเพลง ประจำรุ่นนะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ย เพลงจำนวนที่นั่งมีแค่สิบหกคน member รุ่นสามนะวินาทีนั้นมันมีสิบแปดคนแน่นอนมันก็มีการแข่งขันกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ย น้องโยเกิร์ตก็สามารถเข้ามามีรายชื่ออยู่ในเพลงประจำรุ่นได้นะครับก็ โอ้โห สุดยอดดีใจมากๆนะครับผมก็แบบตอนนั้นก็เริ่มตามน้องจริงๆจังๆแล้วล่ะนะครับก็ เริ่มมีว่าวางแผนวางอะไรไว้แล้วว่า เออถ้าในอนาคตตำแหน่งอนาคามิโอชิ น่าจะตกที่น้องแน่อยู่ที่น้องแน่นอนรอให้รุ่นพี่จบการศึกษาไปก่อนนะครับ ก็วางเป้าไว้แล้วตอนนั้นประทับใจในตัวน้องมากนะน้องไลฟ์สนุกอะทัศนคติดีพูดแต่เรื่องดีๆน่ารักเป็นกันเองอะไรต่างๆตอนไปจับมือครั้งแรกก็สัมผัสได้เลยว่าเอ้ยเด็กคนนี้ เป็นกันเองแล้วก็ให้เกียรติเรามากๆหรือว่า เอ่อทูช็อตเนี่ย เข้าไปแล้วน้องบอกว่า เฮ้ยหนูจำพี่ได้เลยพี่อันทำ ทำเพจทำช่องอะไรอย่างเงี้ยก็แทบจะตายอยู่หน้าเรียน นะครับ อ่ะมาว่าที่ผลงานของน้องกันต่อนะครับก็ มากันที่ซิงเกิลต่อไปก็คือซิงเกิลที่สิบสอง Believers ที่มันมาจากผลงาน General Election จากไซโยนาระคลอนั่นแหละนะครับ ซึ่งน้องโยเกิร์ตก็ประสบความสำเร็จทันทีนะครับก็อยู่ใน เพลงรองนะครับ เพลงหลัก Believer น้องไม่ติดใช่ไหมคือน้องอะดับอยู่ใน Next Girl ก็อยู่ในเพลงรองเพลงสุดท้ายก็คือเพลง Kino Yori Motosuki ชอบเธอมากกว่าเมื่อวานนะครับก็โอ้ยน่ารักสดใส ชอบยิ้มสดใสแบบโอ้ชอบชอบมากๆนะครับ เอ็ม วี เพลงนี้น่ารักดี นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นใช่ครับมันก็มาถึงยุคของการเปลี่ยนผ่านนะครับเมื่อ น้องๆของ เขาเรียกว่า น้องๆ ไม่ใช่เขาเรียกว่า member รุ่นที่หนึ่งจบการศึกษาจากวงไปใช่ครับเขาเรียกว่าเข้าสู่ยุค New Era อย่างจริงจังนะครับซึ่ง อ่ะ ก็มากันที่ซิงเกิลที่สิบสามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็คือ ซิงเกิล Iwake Maybe นะครับก็ ซิงเกิลนี้น้องโยเกิร์ตก็ไม่มีรายชื่อติด เซบัสึแต่อย่างใดนะครับก็ เศร้าๆหงอยๆนิดนึงนะครับ จอยเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ซิงเกิลที่ สิบสี่ ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มานะครับก็คือ ซิงเกิลสัญญานะนะครับที่ประกาศกันในงาน ในงาน ซังเก้น นะครับซึ่ง น้องโยเกิร์ตก็มีรายชื่อ ติดเซบัสึเป็นครั้งแรกในซิงเกิลนี้นะครับก็คือเพลงสัญญานะนะครับว้าวดีใจมากๆนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเพลงรองน้องก็มีรายชื่อติดอยู่ด้วยก็คือสุดท้ายที่อยากบอกเพลงจบการศึกษาแท้ๆของ แคปเชอร์เชอปรางอารีกุล นะครับที่ร้องกันทั้งวงเลย อ่ะเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มไล่ลำดับมาเรื่อยๆแล้วนะน้องเริ่มเริ่มฉายแสงฉายแววมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่า มันก็จะมีอัลบั้มคั่นกลางก็คืออัลบั้มที่สี่ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับก็คือ อัลบั้ม Gingham Check ที่มาจากผล จากงานจังเก้นนั่นแหละที่มาคั่นตรงนี้นะครับซึ่งน้องโยเกิร์ตก็เป่ายิงฉุบไม่ได้เข้าสิบหกคนสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องก็จะไม่มีรายชื่อ ติดอยู่ใน เพลงนี้แต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงพัก พักใจพักกายอีกครั้งนะครับแต่ น้อง น้องก็รู้สึกว่าแบบเออมัน มัน <laughs> ก็อยากทำอะไรนะช่วงว่างๆนะครับเป็นเด็กที่แบบอยากทำโน่นทำนี่ทำงานตลอดเวลา นะครับ energy น้องสูงมากๆอ่ะแล้วก็มาต่อกันที่ซิงเกิลที่ สิบห้า ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ซิงเกิล Kiboteki Refrain นะครับซึ่ง ซิงเกิลนี้น้องโยเกิร์ตก็กลับมาติดเซบสึเพลงหลักได้อีกครั้งนะครับในเพลง Kiboteki Refrain ก็ โอ้เฉิดฉายกันไปนะครับ แล้วก็การติดในครั้งนี้เนี่ยอ่ะมันก็มีโรดโชว์อะไรที่แบบน้องได้ออกงาน แล้วก็ เป็นจังหวะที่น้องได้เป็น center ในงานโรดโชว์ด้วยก็จะเห็นเลยว่าโอ้น้องเปล่งประกายในใน ในหน้าที่ของ center ในงานโรดโชว์มากๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังเห็นอีกเรื่องเรื่องที่น้อง พัฒนาตัวเองขึ้นมามากๆเลยก็คือทักษะการ เอ็ม ซี ของน้องที่ จากช่วงที่น้องเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอ่ะรุ่นพี่เขาอยู่เยอะ อยู่กันเยอะนะครับ ก็ทำให้น้อง เอ่อไม่ค่อยได้กล้ากล้าพูดกล้าอะไรเท่าไหร่ กลัวพูดไม่ทันพี่ๆนะครับ ก็เลยให้พี่ๆเขาจัดการไปแต่ว่า อ่ะพอพี่ๆเขาเริ่มออกกันไปเยอะแล้วเนี่ย น้องก็เริ่มฉายแสงก็ทักษะ เอ็ม ซี อะไรของน้องขึ้นมาแล้วเรื่อยๆนะครับ ก็ภูมิใจมากๆครับ เด็กคนนี้พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ แล้วก็ซิงเกิล คิโบเตกิ Refrain เนี่ยมันเป็นซิงเกิล จี อี อีกครั้งนะครับ ซึ่ง ผลของ จี อี รอบนี้เนี่ยน้องก็ เลื่อนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ความหวังที่น้องหวังไว้สูงสุดนะครับ แต่ก็ถือว่า ก็โอเคในระดับหนึ่งก็คือได้มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มของเพลง uh, Undergirls นะครับ เพลงรองในซิงเกิลที่ สิบหก ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็คือ Kiss Me Kiss Me นะครับ ก็ ต้องบอกว่า อ่ะอยู่ในเพลง Dareno นะครับ ซึ่ง ที่หนึ่งตรงนั้นเป็นฉันได้ไหมที่ ดาเรโนอิชิบะไอชิเตรุใช่ไหม ผมจำชื่อ <laughs> ถูกถูกไม่ได้นะ น่าจะใช่มั้ง แต่ว่าที่ชื่อภาษาไทยอ่ะที่หนึ่งตรงนั้นเป็นฉันได้ไหมนะถึงน้องก็ โอ้โหเปล่งประกายมากๆนะคือเพลงนี้มันแนวเต้นแบบเท่ๆลูกเกดเขาเลือกลูกเกดที่เป็น center เลือกเพลงนี้แล้วก็แบบโอ้น้องโยทำได้ขนาดนี้นี่คือแบบสุดยอดมากๆนะครับ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็มากันถึงซิงเกิลที่ อ่า ซึ่งช่วงของ Kiss Me จบเนี่ยอ่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่เป็นยุคเปลี่ยนแปลงที่ New Era กันอีกครั้ง เพราะว่า member รุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็ประกาศจบการศึกษากันครบทั้งรุ่นเลยนะครับ น้องอยู่ในฐานะรุ่นที่สามเนี่ยก็ได้เลื่อนขึ้นมาอีก หนึ่งระดับและนะครับ อาจจะยัง ไม่ได้เป็นพี่โตสุดนะครับ เพราะว่าพี่สัจจัง member รุ่นที่หนึ่งคนสุดท้ายของ รุ่นเนี่ยยังอยู่นะครับ ก็ยังไม่ใช่พี่โตสุดนะ นะ ยังไม่ได้ใช่นะครับ ก็แต่ก็ถือว่า น้องก็ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่ ต้องช่วย เหลือน้องๆ และเราก็จะเห็นเลยว่าโยเกิร์ตก็ทำตัวเป็น รุ่นพี่ที่ดีมากๆนะครับ คอยช่วยเหลือเมมรุ่นสี่ที่เพิ่งเข้ามาใน ช่วงเวลานั้นนะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็จะมีสนิทกับน้องมิชา หรือว่าน้องคนนั้นคนนี้ก็ลงมาแบบ อ่ะล่าสุดเอ็มมงเอมมี่อะไรเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าโยเกิร์ตให้ความสนิทสนมกับ member รุ่นน้องดีมาก รวมถึงฝั่ง ซี จี เอ็ม ด้วยนะครับ ตั้งแต่ยุคเก่าๆ เจดา น้องพิมพ์อะไรเนี่ย โยเกิร์ตให้ความสนิทสนมหมดเลยนะครับ คือเป็นเด็กที่วางตัวดีมากๆ แล้วเขาก็ ยังรู้ตัวเองว่าเขาก็ยังเป็นรุ่นน้องที่มีรุ่นพี่อยู่ในวงนะครับ โยเกิร์ตก็จะ เคารพแล้วก็ให้เกียรติพี่ซัดจังมากๆ ซึ่งอันนี้ผม happy happy จริงๆนะครับ น้องไม่เคยลืมเลยว่า ยังมีพี่ซัดจังอยู่ในวงนะครับ น้องให้เกียรติซัดจังมากๆ ซึ่ง โคตร happy สำหรับผมมากๆนะครับ ก็ แฟนคลับก็เอานิสัยตรงนี้ให้ของน้องโยเกิร์ตนำไปปรับใช้ก็น่าจะดีนะครับ ผม happy ที่สุดแล้วการที่น้องโยเกิร์ตให้เกียรติพี่ซัดจัง ที่เขายังอยู่ในวงมากๆนะครับ อ่ะถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> Kiss Me จบใช่ไหมอ่ะก็มาต่อกันที่ซิงเกิลที่ สิบเจ็ด ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ก็คือซิงเกิล Borderless ซึ่ง น้องโยเกิร์ตก็กลับมามีรายชื่อติดเซมบัสึอีกครั้งในเพลงนี้นะครับ ในเพลง Borderless นั่นเองนะครับ ก็ เป็นยุคที่ มีความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะครับ เพราะว่า member มีแค่ สิบสอง คนเท่านั้นถูกลดจาก สิบหก เหลือ สิบสอง ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่า ทำไมต้องลดจาก สิบหก เหลือ สิบสอง นะครับ ยังไม่มีคำอธิบายนะครับ มีแค่บอกว่า วงรุ่นพี่เขาก็เปลี่ยน แต่ผมอยากรู้ว่าต้นตอคืออะไร เปลี่ยนเพราะอะไรไม่มีนะครับ ซึ่งพอจาก สิบหก เหลือ สิบสอง เนี่ย แน่นอนโอกาสมันยากขึ้น แต่น้องโยเกิร์ตก็ทำได้นะครับ ก็ติดอยู่ใน เพลง Borderless นะครับ ก็โอ้โห ดีใจมากๆนะครับ และน้องแบบทำผลงานคุ้มค่ากับการติดเซมจริงๆอ่ะนะครับ ผมก็ไปดูน้องออกงานโรดโชว์เพลงนี้บ่อยๆ ก็เห็นเลยว่า โอ้โห น้องเฉิดฉายแข็งแกร่ง มากๆจริงๆนะครับ ยิ่งล่าสุดที่พรหมนาถเนี่ย โอ้โห ครบเครื่อง ครบเครื่องมากๆนะครับ เพราะว่าที่พรหมนาถเนี่ยน้องต้องเป็น center ด้วยแทนน้องแอลนะครับ แล้วน้องเฉิดฉายคือแบบ โอ้ จังหวะนี้น้องโยเกิร์ตต้องมีโอกาสเป็น center สักครั้งในวงแล้วล่ะ center เพลงหลักนะ ขอสักครั้งและจะไม่ลืมพระคุณนี้เลยนะครับ ขอ ขอให้น้องได้เป็น center center เลยนะครับ อ่ะ ต่อ มากันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อจากซิงเกิลที่ สิบเจ็ดนะมันก็จะมีการรวมอัลบั้มอีกครั้งนะครับ ก็ เเป็นอัลบั้มที่ ห้า ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ซึ่งอัลบั้มนี้ก็ ปกติอัลบั้มหลังๆมันเนี่ยมันจะมีการจังเก้นเป่ายิงฉุบกันนะครับ แต่อัลบั้มนี้ไม่มีซึ่ง ก็งงอยู่เหมือนกันเพราะอะไรนะครับ งงมากแต่ว่าอ่ะสุดท้ายเขาก็ประกาศมาเป็น อ่ะเพลงนี้เพลงในตำนานของ โฟร์ตี้เอท Group อีกเพลงหนึ่งนอกจากคุกกี้เสี่ยงทายคุยสู่ Fortune Cookie นะครับ อันนี้ก็มา Hashtag สุกินันดะนะครับ ซึ่ง แน่นอน น้องโยเกิร์ตก็ยังคงมีรายชื่อติดเซเบอร์สื่อในเพลงนี้ ซึ่งผมโอ้ยิ้ม happy ยิ้มไม่หุบมากๆนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ น้องโยได้มีรายชื่ออยู่ในเพลงนี้นะครับ ซึ่งณวินาทีที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยคือ คือผมอัดคลิปนี้ไว้ล่วงหน้าพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าผลงานที่น้องทำในงานเปิดตัวจะเป็นเช่นไรนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่า น้องก็ต้องทำผลงานออกมาได้ดีแน่นอนเพราะ เท่าที่เห็นอยู่ก็คือน้องซ้อมกับ เพลงนี้หนักมากอยู่กับให้ความสำคัญกับเพลงนี้มากๆจริงครับ เอ็ม วี น้องก็ไปถ่ายมาแล้ว แล้วก็ ยอมตากแดดยอม ผิวคล้ำขึ้นอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันเป็นการเสียสละมากๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับงานขนาดนี้เนี่ยผมก็มั่นใจว่า ผลงานน้องต้องออกมาดี มากๆอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะนี่ก็คือผลงานในส่วนซิงเกิลและอัลบั้มทั้งหมดของน้องโยเกิร์ตนะครับ นอกจากนั้นแล้วน้องก็ยังมีผลงาน เพลง cover ของรุ่นสามอีกนะครับ ซึ่งน้องเลือกที่จะร้องเพลงเดี่ยวนะครับ เพลง Hurt นะครับ ซึ่งโอ้โหได้โชว์ทักษะ ของน้องอย่างดีมากว่าโอ้น้องร้องเพลงพัฒนาขึ้นมากๆนะครับก็เชื่อว่าน้องเลือกที่จะร้องเดี่ยวก็อยากให้ทุกคนเห็นทักษะการร้องเพลงของน้องว่าน้องพัฒนาขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับรวมถึงทักษะการพูดภาษาอังกฤษ ของน้องด้วยที่น้องเรียน มาตั้งแต่มัธยมแล้วอะเรียนหลักสูตรอินเตอร์นะครับแล้วก็มาอยู่มหาลัยก็หลักสูตรอินเตอร์อีกก็ ว้าว น้องพูดภาษาอังกฤษเพราะมากๆเพราะมากๆจริง นะครับแล้วก็เพลง Hurt น้องเพิ่งร้องไปในโรดโชว์ Borderless ครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาก็ เจ๋ง โยเกิร์ต สุด สมบูรณ์แบบมากๆจริงสมบูรณ์แบบจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ อ่ะมากันในส่วนงานของอีกหนึ่งงานของโยนะครับน้องโยก็คือ theater นะครับที่น้องเริ่มต้นจากการเป็น trainee นะครับแน่นอนทุกคนเริ่มต้นจากการเป็น trainee อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ใน stage trainee ของรุ่นที่รุ่นสามเป็นหลักเนี่ยกาบาเล่เลเคนิซูเซเนี่ย ก็ต้องบอกว่าน้องโยเกิร์ตเฉิดฉายพอสมควรนะครับคือมันก็จะมีบาง stage คือตอนแรกเขาแสดงกันสิบ สิบหกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับจากนั้นก็จะลดเหลือเก้า stage ละเก้าคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีจังหวะที่แบบโยเกิร์ตได้สลับเป็น center ตัวเด่นของของ stage ซึ่งโหน้องก็ทำได้อย่าง ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่มากๆนะครับทำได้ดีเลยนะครับแล้วมันก็จะมีในช่วงที่น้องได้ ได้แสดงของ บี ทรี ด้วยนะครับที่โอ้โห น้องก็เต้นเพลงหนักๆได้ดีเลยนะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมามากๆแล้วก็ในส่วนของ เอ็น ไฟว์ เองเนี่ยน้องก็เริ่มต้นจากแบบ ไม่ใช่ เอ็น ไฟว์ เนี่ยน้องคือ มีการสอบคัดเลือกแล้วก็ประกาศผลเลยนะครับน้องก็เลือกที่จะมาอยู่ทีม เอ็น ไฟว์ นะครับก็ เฉิดฉายมากๆนะครับตั้งแต่แบบเข้าไปเป็น รุ่นน้องหน้าใหม่ๆใน เอ็น ไฟว์ น้องก็เข้ากับพี่ๆได้ดีเรื่องการร้องการเต้นพูดคุยอะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็ที่ happy มากๆเลยก็คือ stage วันเกิดของน้องอ่ะน้องเลือกที่จะ ใช้เพลงปาร์ตี้เป็นเพลงพิเศษของน้อง นะครับเพื่อที่น้องให้เหตุผลว่าน้องอยากจะเต้นกับ member พี่ๆด้วยคนด้วยเพลงนี้เพลงปาร์ตี้นะครับก็คือเห็นเลยว่าน้องเป็นคนที่ ให้เกียรติพี่ๆมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ ตอนเนี้ย น้องก็เริ่มกลายเป็น พี่เกือบโตสุดใน เอ็น ไฟว์ แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ คือ อ่ะน้องจะแสดง ในวันที่สิบเนี่ยวันเกิดของน้องเนี่ยนะครับคลิปนี้ลงวันที่สิบเดี๋ยวน่าจะลงก่อน เดี๋ยวรอดูว่าผลงานออกมาจะเป็นอย่างไรอีกทีนึงแต่เชื่อว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือ น้องทำได้ดีมากๆอย่างแน่นอนเดี๋ยวไปรอดูรอเชียร์กันได้นะครับ อ่ะ ก็ ผลงานของน้องโยเกิร์ตก็ประมาณนี้นะครับสรุปมายาวๆเลยยี่สิบสามนาทียาวมากๆนะครับแต่ ก็อย่างว่าครับน้องเป็น เด็กที่ทำตัวดีนิสัยดี ผมก็พูดแทรกเข้าไปในในแต่ละเรื่องในแต่ละบทบาทและก็ไม่แปลกว่าทำไมผมถึงรักแล้วก็เอ็นดูน้องและพร้อมที่ทำคลิป เขียนเรื่องราวดีๆของน้องให้มาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนแบบบ่อยๆถี่ๆเสมอๆนะครับก็ <coughs> วันเกิดในปีนี้ก็ขอให้น้องโยเกิร์ต มีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ น้องเป็น ขอให้น้อง ได้ในสิ่งที่หวังไว้ไม่ว่าจะเป็นการติดเซมสึต่อไปเรื่อยๆมีงานต่อไปเรื่อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าพี่ขอแถมได้ก็ขอให้หนูมีโอกาสได้เป็น center ในเพลงหลักของวงเลยเพราะพี่เชื่อว่าศักยภาพของหนูหนูเป็นได้อย่างแน่นอนรวมถึง การติดคามิเซเว่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้มันจะเป็นเป้าที่สูงมากๆแต่พี่ก็รู้สึกว่า เด็กดีๆอย่างหนูควรจะได้สิ่งดีๆตอบแทน นั่นแหละนะครับก็ สัญญาว่าจะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปอย่างแน่นอนไม่ทิ้งไม่หนีหายไปไหนอย่างแน่นอน นะจ๊ะสุขสันต์วันเกิดน้องโยเกิร์ต นะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ